สวัสดีครับคุณผู้ฟังเรื่องเล่าฟังเพลินครับ ช่องนี้ผมเล่าเองไม่ใช้เสียง เอ ไอ นะครับ วันนี้พูดคุยถึงเรื่องของทุนสีเทานะครับที่มีการเล่นแร่แปรธาตุเมื่อแก๊งสแกมเมอร์แปลงร่างเป็นเจ้าพ่อโลจิสติกคุมแม่น้ำโขงครับ ผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าเงินมหาศาลที่พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั้นหลอกเราไปมันหายไปไหนหมดครับ แล้วทำไมยิ่งปราบ พรุ่งนี้พวกนี้ก็ยิ่งรวยขึ้น ยิ่งขยายอาณาจักรจนกลายเป็นมาเฟียข้ามชาติที่คุมเศรษฐกิจอาเซียนไปแล้วในตอนนี้ครับ เรื่องของเรื่องมันเริ่มจากการที่รัฐบาลจีนเอาจริงเอาจังกวาดล้างจีนเทาหนักมากตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ทำให้พวกอาชญากรเหล่านี้หนีตายลงมาทางตอนใต้เข้าสู่พื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษตามแนวชายแดนเพื่อนบ้านเราครับ ไม่ว่าจะเป็นสีหนุวิวในกัมพูชาหรือเมียวดีในพม่า เพราะที่นั่นก็คือเซฟโซนชั้นดีที่กฎหมายนั้นเอื้อมไปไม่ถึงครับ ช่วงปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบเก้า สีหนุวิวกลายเป็นสวรรค์ของคาสิโนออนไลน์ครับ แต่พอโดนกดดันหนักมากๆ บวกกับเจอโควิด สิบเก้า เงินทุนพวกนี้ก็เริ่มแปลงร่างครับ เพราะว่าเงินจะอยู่เฉยๆไม่ได้ มันต้องถูกฟอกให้สะอาดและงอกเงย พวกเขาเริ่มเอาเงินสแกมเมอร์ไปซื้อกิจการโรงงานเย็บผ้า ชุดกีฬา รองเท้า ที่ส่งออกไปยุโรปและอเมริกา หรือแม้แต่เช่าที่ดินแปลงยักษ์ ปลูกกล้วยหอม ส่งกลับไปขายที่มณฑลยูนนาน ในกัมพูชาและลาวครับ คุณจะเห็นสวนกล้วยหอมสุดลูกหูลูกตา นั่นแหละครับ คือทุนสแกมเมอร์ทั้งนั้น พวกเขาทำครบวงจรตั้งแต่ปลูก แปรรูป ไปจนถึงตั้งบริษัทส่งออก ขนส่งผ่านเรือที่สีหนุวิว หรือขึ้นรถไฟเวียดนามไปหนานหนิง ไม่ใช่แค่กล้วยนะครับ ทั้งยางพารา อ้อย มะพร้าว หรือแม้แต่มะม่วงแก้วขมิ้นที่เรากินกันเนี่ย ทุนเหล่านี้ก็เข้าไปเทคโอเวอร์ไว้เกือบหมดแล้ว ส่วนพวกที่ยังตัดใจจากอาชีพเดิมไม่ได้ ก็ย้ายฐานครับ บางส่วนแฝงตัวอยู่แถวห้วยขวางบ้านเรานี่เอง บังหน้าด้วยร้านนวดสมุนไพร แต่เบื้องหลังคือฐานคอลเซ็นเตอร์ หัวโจกที่คนไทยคุ้นชื่อดีก็คือ ตู้ห่าว และเฉอจื้อเจียง โดยเฉพาะรายหลังนี่แสบมากครับ ตอนนี้ติดคุกอยู่ในไทย แต่ดันก็มีปาฏิหาริย์แอบใช้โทรศัพท์อัดคลิปสัมภาษณ์ส่งให้สื่อต่างประเทศ บอกว่าตัวเองเป็นสายลับจีนที่แปรพัก เพื่อดึงเชงไม่ให้ไทยนั้นส่งตัวกลับจีน และเชื่อไหมครับว่า ถึงตัวจะอยู่ในคุก แต่เขาก็ยังบริหารโปรเจกต์ชานโกโก หรือชเวโกโกในพม่าได้ พื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางกิโลเมตรตรงนั้น คืออาณาจักรส่วนตัวที่มีทั้งไฟ ทั้งเน็ต ดาวเทียมสตาร์ลิงก์และเครื่องปั่นไฟพร้อมสรรพ ไม่แคร์การโดนตัดน้ำตัดไฟจากฝั่งไทยเลยสักนิดครับ อีกตัวละครสำคัญก็คือ ว่านกัวคอย หัวหน้าใหญ่แก๊ง สิบสี่ เค ครับ รายนี้ย้ายฐานจากซีนุวิวไปเมียวดีภายใต้ชื่อซันซิตี้ เขาไม่ได้ทำแค่สแกมเมอร์นะครับ แต่คุมระบบโลจิสติกครบวงจร ทั้งขนสินค้าเกษตร และแอบขนสารเคมีส่งให้กลุ่มว้าเพื่อผลิตยาบ้า พอได้เงินมาก็ฟอกผ่านบริษัทร่วมทุน ตอนนี้ว่านกัวคอยหนีไปอยู่ออสเตรเลียเรียบร้อยแล้วครับ ไปเปิดคาสิโนถูกกฎหมายบังหน้า แต่เครือข่ายในลุ่มแม่น้ำโขงเขายังแน่นปึก ถามว่าปราบได้ไหม จีนพยายามครับ ทั้งกดดันลาวให้กวาดล้างสามเหลี่ยมทองคำจนจับลิ่วล้อได้กว่า สี่หมื่น คน หรือแม้แต่หนุนอาวุธให้แก่กลุ่มโกกั้งไปรบกับแก๊งสแกมเมอร์ในเล่าก่าย แต่พวกนี้เหมือนกับไฮดราครับ ตัดหัวหนึ่ง หัวใหม่ก็งอกขึ้นมา ปัจจุบันแก๊ง สิบสี่ เค ได้เทคโอเวอร์ระบบขนส่งในลุ่มแม่น้ำโขงไปเรียบร้อยแล้ว ใครจะขนของจากไทยไปพม่า หรือจากจีนมาอาเซียน ต้องผ่านมือของพวกเขาทั้งนั้น อิทธิพลเขาสูงขนาดสั่งให้รถบรรทุกจอดรอค้างคืนเพื่อเช็คบิลได้เลย และเป้าหมายต่อไปพวกเขาก็คือ ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย และประเทศน้องใหม่อย่างติมอร์เลสเต้ ที่กำลังต้องการเงินทุนมหาศาลครับ นี่ไม่ใช่แค่แก๊งต้มตุ๋นธรรมดา แต่นี่คือทุนสีเทาข้ามชาติ ที่มีธนาคาร มีเครือข่าย และมีอำนาจรัฐไปแล้ว และที่น่ากลัวที่สุดก็คือ พวกเขาไม่มีวันตายครับ ตราบใดที่หัวโจกนั้นยังลอยนวลอยู่ได้แบบนี้ เรื่องเล่าฟังเพลิน ขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ ขอกำลังใจจากท่าน ช่วยกดไลค์และกดติดตาม จะได้ไม่พลาดในเรื่องต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ